สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องขนมไทยนะครับ ซึ่งผมจะเอาเลขเด่นนะครับ ที่ผมรหัสนางวันนี้ก็คือ 1006 นะครับสมาชิกมาเทียบกับปฏิทินคำชะโนดนะครับ ซึ่งมาดูนะครับว่ามีเลขเด่นตัวไหนนะครับ ที่ชนกับปฏิทินคำชะโนดบ้างนะครับ ก็มี 46 ครับ 56 สมาชิก 26 นะครับ 69 นะครับ 60 ครับ 61 แล้วก็ 29 นะครับสมาชิก โอ้ถ้าเป็น 4 ตัวนะครับ ถ้าตรงกับปฏิทินคำชะโนดนะครับ ก็เป็น 246 นะครับ ผมฟัน 6 นะครับ รอบนี้ก็สมาชิกเลือกตัวที่มี 6 แล้วกันนะครับ ถ้าจะไปนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณสมาชิกที่ยังรับชมกันอยู่นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับครับ สวัสดีครับ